แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศค่ะ เตรียมรับการโอนเงินอีกแล้วนะคะธกส.เตรียมจ่ายเงินพี่น้องเกษตรกรชาวนาในวันที่ 11 มกราคม 2566 ค่ะคุณผู้ชมโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศเลยเหนืออีสานกลางใต้ใครได้รับการโอนเงินบ้างใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินหรือยังตกหล่นในส่วนของการรับเงินไร่ละ 1,000 บาทต้องฟังค่ะอัปเดตข้อมูลข่าวสารในส่วนของการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดที่ 13 มาแล้วนะคะในส่วนของการรับเงินครั้งนี้พี่น้องเกษตรกรชาวนารับเงินส่วนต่างถึง 3 ชนิดข้าวอีก 2 ชนิดข้าวไม่ได้รับเงินส่วนต่างส่วนจะเป็นชนิดข้าวอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันในช่องค่ะหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศเหนืออีสานกลางใต้ใครที่รอคอยการจ่ายเงินในส่วนของทางธนาคารธกส.ให้กับพี่น้องเกษตรกรผ่านโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 33 และตกค้างยังคงไม่ได้รับการโอนเงินงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 12 แล้วก็ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาล่าสุดงวดที่ 13 แล้วค่ะและในส่วนของไร่ละ 1,000 บาทสำหรับคนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินด้วยนะคะซึ่งล่าสุดค่ะคุณผู้ชมกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะคะได้ออกมาประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงแล้วก็การชดเชยส่วนต่างในโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวสำหรับปีการผลิต 2565/66 งวดที่ 13 สำหรับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงจะประกาศในทุกๆ 7 วันนะคะซึ่งตรงกับวันศุกร์ที่ 6 มกราคม 2566 ค่ะคุณผู้ชมหลังจากนั้นนะคะภายใน 3 วันทำการธกส.จ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรในวันที่ 11 มกราคม 2566 ค่ะโดยธกส.นะคะจะมีการโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรในส่วนของงวดที่ 13 สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวแล้วก็เก็บเกี่ยวในช่วงระหว่างวันที่ 31 ธันวาคมถึง 6 มกราคม 2566 ค่ะในส่วนของการจ่ายเงินส่วนต่างได้ทั้งหมด 3 ชนิดข้าวอีก 2 ชนิดข้าวไม่ได้รับเงินชดเชยเพราะว่าราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงสูงกว่าที่ประเมินไว้นะคะในส่วนของข้าวเปลือกหอมมะลิราคากลางจะอยู่ที่ 14,022 บาท 95 สตางค์ส่วนต่างสำหรับงวดนี้อยู่ที่ 977 บาทค่ะคุณผู้ชมตามมาด้วยข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะคะราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ 13,510 บาท 36 สตางค์ส่วนต่างการจ่ายเงินงวดนี้อยู่ที่ 489 บาท 64 สตางค์ค่ะและข้าวเปลือกเจ้านะคะส่วนต่างราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดนี้อยู่ที่ 9,798 บาท 11 สตางค์ส่วนต่างประจำงวดอยู่ที่ 201 บาท 89 สตางค์ซึ่ง 3 ชนิดข้าวนี้จะได้รับการจ่ายเงินชดเชยนะคะส่วนข้าวเปลือกปทุมธานีราคาเกณฑ์กลางอยู่ที่ 11,008 บาท 74 สตางค์แล้วก็ข้าวเปลือกเหนียวราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ 2,491 บาท 98 สตางค์ 2 ชนิดข้าวนี้ราคาสูงกว่าที่ประเมินไว้ จึงไม่มีการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างนั่นเองค่ะ ส่วนวันเวลาในการจ่ายเงินนะคะ เริ่มทยอยจ่าย 11 มกราคม 2566 ค่ะ และพี่น้องเกษตรกรที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินฟังให้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีการจ่ายเงินอีกรอบหนึ่งประมาณวันที่ 11 มกราคม 2566 หากใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงินให้ติดต่อธกส.สาขาใกล้บ้านด่วนค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากเลย หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ